สวัสดีค่ะฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้ก็วันที่3แล้วนะคะ ที่เราจะแปลงโฉมสวนของเรานะคะ แต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ยพนักงานคนสวยของเรานะคะ อันนี้ผู้จัดการสวนเราก็นั่งชำมะนาวก่อนนะคะ ตามออเดอร์นะคะ เธอก็นั่งแบบว่านั่งอ้วนมากค่ะ นั่งพุงป่องนะคะ หันมายิ้มหน่อย อียิ้มสวยด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะ หลังจากที่รกๆแล้วเนี่ยสวนเราเป็นยังไงนะคะ เราใช้ทั้งรถตัดแล้วก็คนช่วยกันไกลตัดนะคะ เพราะว่ามันจะได้เตียนต่อไปเนี่ยคนที่ตูดแหลมๆเนี่ยนะคะ เสื้อแดงๆเนี่ยเขาก็จะคอยทำให้สวนเราเตียนนะคะ ใครจะมาชมสวนก็แจ้งมาได้เลย หันมามองหน้าหน่อย อี
แย่แต่แย่เคี้ยวมันเหมือนอะไรซ้ำพลายใช่ไหม แย่
ค่ะ อันนี้เราก็มาดูสวนเราเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอา ต้นไม้ต่างๆของเราไปลงนะคะ มะนาวเราก็ค่อนข้างดกนะคะ ปีนี้ก็ให้ดูลูกนะ ลูกใหญ่มากนะคะนี่ ก็นะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ คืออันนี้เนี่ยเป็นสุป่าแรกนะคะ มะนาวแป้นนะคะ อันนี้ก็เกือบเตียนละ นะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นของลงดินนะคะ เราก็กำลังจะทำนะคะ เราคิดว่าเราน่าจะเชิญคนมาชมสวนเราได้เร็วๆนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ค่อนข้างรกนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือในวันที่3ของเราที่ทำนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 แล้ว อันนี้มะนาวที่ชำไว้ที่เอาจะไว้ส่งนะคะ และอันนี้ก็คือต้นไม้ฟอกอากาศที่ความฝันของเราที่จะได้ทำนะคะ ที่จะได้ทำจำหน่ายนะคะ ก็เราก็มีต้นไม้หลายอย่างเลยนะคะ ลิ้นมังกรนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นนางกวักนะคะ เธอออกดอกแล้วค่ะ ก็คือเห็นเขาบอกว่านางกวักออกดอกแล้วเธอจะรวยมากค่ะ กวักเงินกวักทองเข้าสวนเรานะคะ นี่นะคะ ก็เราก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เข้ามานะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งยินดีต้อนรับทุกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อันนี้ต้นอะไรนะ อันเนี้ยเศรษฐีอะไรนะ รวยทรัพย์ ใช่เศรษฐีรวยทรัพย์ก็คือต้นใหญ่มากนะคะ ก็แสดงว่าเรารวยทรัพย์นั่นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะสองต้นตอนแรกที่เราเอามายังต้นเล็กอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น มะนาวลูกยักษ์มะนาวยักษ์ของเรานะ มะนาวยักษ์นะคะ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการตอนนะคะ ยางอินเดียดำนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะทำการตอนเธอนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ใบสักค่ะนะคะใบใหญ่มากงดงามมาก เราก็จะตอนเหมือนกันนะคะ ตอนสะสมไว้นะคะ ก็นะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวตรงด้านนู้นที่เป็นรกๆ เราก็จะพยายามทำอีกทีนะคะ ให้ทุกอย่าง perfect นะคะ ให้ทุกอย่างได้มันดีอะค่ะ ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้จัดการเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะหลังจากวันนี้ต้นเป็นต้นไปอ๋อเราให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ลดนะคะ เราก็ยังทำไม่ได้เยอะเลย อันนี้ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ของเราเนี่ยจะเป็น ปลอดสารพิษเลยนะคะ ส่วนเรานะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปของเรานะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ